สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของรุ่นพี่ของเราเองค่ะ ขอสมมุติชื่อว่าเปรียวนะคะ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อสมัยเปรียวเรียนมหาลัยไฮโซชื่อดังแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเหนือสุดของทางภาคเหนือ ย้อนไปสมัยราวๆปลายปีห้าสาม ช่วงนั้นเปรียวเป็นประธานชมรมลีลาศ และมีอาจารย์ที่ปรึกษาที่มาจากสาขาวิทย์กีฬา สมัยนั้นลีลาศเป็นกีฬาที่ค่อนข้างฮิตมากสำหรับมหาลัยของเปียว และเปรียวก็กำลังซ้อมเตรียมความพร้อมไปแข่งกีฬามหาวิทยาลัย เปรียวจึงขอใช้สถานที่อาคารสโมสร ซึ่งเป็นอาคารที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ มีเวทีเล็กๆด้านหน้า สามารถรองรับคนได้หลักร้อยคน สะดวก มีห้องน้ำ มีไฟ พัดลม และก็มีเครื่องเสียง เปียวเลยใช้อาคารนี้ในการซ้อมในทุกๆวัน แต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าอาคารนี้ผีดุ ใครผ่านไปผ่านมาก็เป็นต้องเจอ แต่ทุกคนต่างคิดว่าคงไม่มีอะไร เพราะเราซ้อมกีฬาตั้งใจทำดีเพื่อมหาลัย ซึ่งช่วงนั้นจะซ้อมกันอยู่ประมาณ สามสี่ คู่ โดยเปรียวจะคู่กับบี ปกติแล้ว จะซ้อมกันตั้งแต่เวลาประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็นจนถึง สองสาม ทุ่ม แต่ในวันนั้นเริ่มซ้อมช่วงเย็นตอน สี่โมงกว่าๆ และฝนก็ตกหนักมาก เปรียวซึ่งพักอยู่บ้านพักนอกมหาลัย จึงเลยตัดสินใจใส่เสื้อกันหนาวหนาๆและขับมอเตอร์ไซค์ลุยผ่าฝนเข้ามหาลัย เพื่อจะมาคุมซ้อมให้ทัน โดยจากบ้านพักเข้ามหาลัย ระยะทางอยู่ประมาณ สาม กิโล ซึ่งไกลพอสมควร พอถึงอาคาร เปียวก็ขอกุญแจจากยาม เพื่อเปิดอาคารให้เรียบร้อย เปรียวเปิดไฟสปอตไลท์ แล้วก็เดินเข้าไปด้านในสุดของอาคาร ตากเสื้อกันหนาวเอาไว้ด้านบนกระดานดำ ที่อยู่ข้างเครื่องเสียงแถวๆเวทีด้านหน้า ทุกคนก็ทยอยกันมา แล้วก็ซ้อมลีลาศกันตามปกติ เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม อาจารย์ที่ปรึกษาก็ให้นักกีฬาพัก ทุกคนเลยหยุดซ้อมและเดินทางไปสเตเดียม ตอนจะออกมาจากอาคารนั้น มีน้องคนหนึ่งลืมปิดปลั๊กไฟเครื่องเสียงที่อยู่ด้านในสุดอาคาร เปรียวและบีจึงต้องเดินเข้าไปเพื่อปิดปลั๊กไฟเครื่องเสียงซึ่งไฟที่ปิดแล้วเป็นไฟสปอตไลท์ดวงใหญ่ ที่เวลาเปิดต้องรอนานมากกว่าจะสว่าง เปรียวเลยใช้ไฟจากมือถือเดินส่องเข้าไป ในใจเกิดนึกสนุกขึ้นมาและพูดกับบีว่า นี่คือรายการล่าท้าผี ซึ่งตอนนั้นรายการนี้มาใหม่ๆและเป็นรายการที่ดังมากๆแล้วก็เดินไปจนถึงเครื่องเสียงและปิดเรียบร้อยเดินกลับออกมาโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเดินทางไปยังสเตเดียมแห่งใหม่ที่ห่างออกไปราวๆหนึ่งกิโลเมตร จนถึงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง เปรียวก็กำลังจะกลับบ้านพักเปรียวก็นึกขึ้นมาได้ว่าลืมเสื้อกันหนาวที่ตากเอาไว้ เปรียวเลยบอกทุกคนในชมรมว่า ให้ไปเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม แต่ทุกคนก็ปฏิเสธ เปียวก็เลยต้องไปอาคารสโมสรคนเดียว แต่ก็คิดว่ายังดีที่มีพี่ยามกลางคืนอยู่ตลอดเลยก็เลยไม่ได้กลัวอะไร พอไปถึงพี่ยามก็แปลกๆไป จากปกติเวลาที่เปรียวมาซ้อมลีลาศพี่ยามแกจะมีวิทยุตัวเล็กๆตัวหนึ่งแกจะเปิดเพลงวัยรุ่นเสมอ แต่วันนี้กลับได้ยินเพลงแนวลูกทุ่งหรือลูกกรุงเก่าๆและเสียงซ่าๆอารมณ์เหมือนฟังจากช่อง เอ เอ็ม แทนที่จะเป็น เอฟ เอ็ม และพี่ยามเองก็สะพายกระเป๋าก้มหน้าเขียนรายงานประจำวัน เปรียวเดินเข้าไปหน้าโต๊ะแล้วบอกว่าพี่ยามครับ รบกวนเปิดอาคารให้หน่อยได้ไหมครับผมลืมเสื้อ เดี๋ยวเสื้อเน่าเพราะเสาร์อาทิตย์คงไม่ได้มาเอาครับ พี่ยามก็ไม่ตอบอะไรสักคำแถมยังไม่สนใจในสิ่งที่เปียวพูดอีกด้วย ยังคงก้มหน้าก้มตาเขียนต่อไป เปียวเลยไม่สนใจและเดินไปหน้าประตูอาคารและบังเอิญเห็นว่าประตูนั้นยังไม่ได้ล็อก เลยเดินไปเปิดและเดินเข้าไปยังกระดานดำที่อยู่ในสุด โดยที่ไม่ได้เปิดไฟฉายจากมือถือ เพราะว่าถึงแม้ว่าอาคารจะมืดๆนิดๆแต่ก็ยังพอจะมีแสงสว่างสอดเข้ามาพอให้ได้เห็นทางเดิน พอถึงกระดานดำเปียวก็เอื้อมมือไปหยิบเสื้อที่อยู่สูงกว่าหัวนิดนึงแล้วจู่ๆเปรียวก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยแบบว่าวงปี่พาทย์ดังขึ้นมาในทันทีที่มือเปียวจับเสื้อ เปียวขนลุกซู่แล้วค่อยๆหันหน้าไปยังต้นตอของเสียง เสียงนั้น ดังมาจากเวทีเล็กๆสูงประมาณหัวเข่าที่อยู่ด้านหน้าของอาคาร ห่างจากเปียวไปราวๆไม่เกินห้าเมตร และสิ่งที่เปียวเห็นก็คือ วงปี่พาทย์ที่มีคนเล่นอยู่จริงๆหกคน ทุกคนใส่เสื้อสีขาว นุ่งโจงกระเบนสีแดงกำลังเล่นดนตรีไทย และมีอีกคนที่กำลังขับเสภาแบบโบราณอยู่บริเวณนั้น เปรียวทรุดตัวลงกับพื้นทันที อยากจะวิ่งหนีแต่ขาไม่มีแรง เปรียวนั้นเอามือกอดหัวเข่าหลังพิงกำแพง มองดูวงดนตรีบรรเลงและขับร้องไป ทันใดนั้น อยู่ๆไฟตรงกลางฟลอร์ก็ติดขึ้นมาแบบสว่างจ้าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ในใจเปียวคิดว่ามันติดได้ยังไง เพราะมันเป็นสปอตไลท์ดวงใหญ่ เวลาเปิดปิดต้องใช้เวลา อีกทั้งพัดลมเพดานแบบที่ถูกเปิดขึ้นมา และหลังจากนั้นก็มีนางรำเป็นผู้หญิงใส่ชฎาใส่ชุดไทย ส่วนที่เป็นเนื้อตัวทั้งแขน หน้า ขา ก็จะทาแป้งทั้งตัวด้วยสีขาวจั๊วะ เดินเข้ามาจากประตูหน้าจากทางนอกอาคาร และรำคนเดียวกลางฟลอร์ เปรียวอยู่ในสภาพนั้นสักพักใหญ่ๆ จนรู้สึกว่าเริ่มมีสติ เพราะทุกอย่างด้านหน้านั้นเหมือนคนปกติ ไม่มีอะไรน่ากลัว อีกทั้งไฟที่ค่อนข้างสว่าง ทั้งข้างในอาคาร และจากข้างนอกเข้ามา และพวกเขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับเปียวเลย เหมือนทำกิจกรรมของเขาไป เปียวเลยลุกขึ้นเดินช้าๆ เรียบไปตามกำแพง ค่อยๆจ้องมองนางรำเรื่อยๆ จนกำลังจะถึงทางออก เปียวหันหลังเตรียมตัวจะวิ่ง จู่ๆ เปรียวก็ได้ยินเสียงดังใกล้หูมากๆ ว่า จะไปไหน จะมาล่าหากูไม่ใช่หรือไง ด้วยความตกใจ เปรียวจึงหันกลับไป ปรากฏว่าเห็นนางรำ หน้าเละ ใบหน้ามีเลือดไหล น้ำเหลืองย้อย กลิ่นเหม็นมากๆ ในระยะห่างออกไปชนิดเอื้อมมือ เปรียวตกใจถึงขีดสุด และถอยหลังไปสะดุดขอบประตูที่เปิดทิ้งไว้แล้ว และล้มลงไหลกระแทกกับพื้น ด้วยความที่กลัวตอนนั้นก็เลยไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร และก็คงยังวิ่งต่อไปได้ประมาณ สี่ห้าเก้า จนไปถึงโต๊ะพี่ยาม เปรียวจึงมองกลับไปยังตัวอาคาร กลับเห็นเป็นภาพอาคารปิดไฟมืดสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยความที่ยังกลัว เปียวเลยบอกพี่ยามแบบเสียงสั่นๆว่า พี่ยามครับ ยังไงฝากปิดประตูล็อกกุญแจ ประตูอาคารด้วยนะครับ แล้วเปียวก็หันหลังให้พี่ยามแล้วก็เดินออกมาช้าๆ เปียวเดินได้สี่ห้าเก้าด้วยความรู้สึกผ่อนคลายลงพอเจอพี่ยามแล้ว และเห็นสองสามคนของบริษัทที่อาคารริมน้ำใกล้ๆในระยะสายตา แต่ในชั่วครู่นั้นเปรียวกลับรู้สึกแปลกๆตรงที่จู่ๆเพลงที่เปิดไว้ก็ดันเงียบไป เลยตัดสินใจหันหลังกลับไปดูที่โต๊ะพี่ยาม กลับเห็นเป็นโต๊ะ ที่ว่างเปล่า ไม่มีพี่ยามสักคน เลยเดินย้อนไปที่โต๊ะพี่เขา กลับเห็นเป็นโต๊ะเปียกๆเพราะน่าจะโดนฝนตั้งแต่ตอนเย็น ไม่มีร่องรอยการนั่งที่เก้าอี้หรือการใช้งานมาก่อนหลังจากโดนฝนแน่นอน เปรียวก็เลยวิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์และบิดกลับบ้านอย่างไวโดยไม่คิดอะไรอีกแล้ว เปรียวถึงบ้านประมาณสี่ทุ่มกว่าๆพอหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านมาจนถึงวันจันทร์ เปียวก็ได้กลับมาที่เดิมอีกครั้ง เพื่อจะมาเร็วหน่อยเนื่องจากอยากจะมาให้ทันพี่ยามกะกลางวัน และเล่าเหตุการณ์เรื่องพี่ยามที่เขาเจอตอนกลางคืนให้แกฟัง แกก็ได้ถามถึงรูปพรรณสันฐาน และแกก็สรุปได้ทันทีว่า เป็นคนที่จมน้ำตาย เพราะลงไปช่วยแมวในอ่างเก็บน้ำตรงอาคารนี้ เมื่อราวๆเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากน้ำลึกมากและเขาก็ลืมตัวด้วยโดยลงไปขณะที่ยังสะพายกระเป๋าเป้อยู่ และใส่คอมแบท เลยว่ายน้ำไม่ได้ หลังจากนั้นเปรียวก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้เพื่อนในชมรมลีลาศฟัง ทุกคน เลยลงความคิดเห็นกันว่าจะย้ายที่ซ้อม แล้วเปียวก็ไม่เคยไปเฉียดที่สโมสรนั้นอีกเลย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ